เห็นคลิปนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับช่อง เก้าห้า รดามณีพารวยแอนพากินแบบแซ่บๆนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเปิดวันฤกษ์ดีวันอธิบดีวันชัยมงคลนะคะ จุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้งขอขมากรรมนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาปู่ย่าตายายนาคีนาคาคุณบิดามารดานะคะ สามารถนะคะทำได้เวลา หกนาฬิกาเก้านาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเป็นต้นไปนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ตั้งนะโมสามจบเอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิดอย่างชัดเจน แล้วกล่าวคำขอขมากรรมในสิ่งที่เราได้ล่วงเกินและทำผิดพลาดไปนะคะ อย่างตั้งใจขอให้ท่านอโหสิกรรมให้เรา ให้ท่านเปิดทิศเปิดทาง เปิดโชคเปิดลาภนะคะ โชคลาภเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ช่วยกดติดตาม Subscribe นะคะ ช่อง เก้าห้า รดามณีพารวยด้วยนะคะ ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ท่านผ่านมาเห็นคลิปนี้ ขอให้รวยๆนะคะ หมดหนี้หมดสิน ภายในเร็ววันนี้ด้วยเถิดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปพารวยสายมูพาเฮงรวยๆปังๆนะคะ กับช่อง เก้าห้า รดามณีพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ มาต่อกันคลิปหน้านะคะ ขอให้กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ